บ่าวบ้านนาพาเพลิน อันนี้ด้านหลังของพระปางอายุแปดร้อยปี
ข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่าด้วยนะครับ ท่านเจ้าภาพพร้อมแล้วน้อมถวายโดยพร้อมเพรียงกันนะครั
ตอนนี้ผมได้ยินเสียง
บ
ย้อนเสียง ย้อนเสียง
คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน
อะไรนะ
นั่งคุกเข่าประ
และหลายท่าน
ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณพระ
ใครได้ยินเสียง แจ้งมาได้นะครับ ครับการเชื่อมต่ออาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ พระ แขนข้างขวาเผิน นู่นอยู่ด้านนอกก็มีพระสงฆ์สมณีนะครับท่าน รอรับบิณฑบาตโปรดญาติโยม โอเค เจอกันใหม่เนาะ ขอบคุณมากเด้อเอ้ยวอนขอบคุณคุณคอนสวรรค์นะครับแล้วก็ทุกท่าน ที่คอย บ๊ายบายคุณคอนสวรรค์โชคดีเด้อเห็นงาน
สิ่งที่
นะครับพระสงฆ์ที่นิมนต์มาวันนี้นะครับ
มีครั้งเดียว ที่เราได้ร่วมบารมีอันยิ่งใหญ่นี้
มีล้อมรอบเลยนะพระสงฆ์
ขอให้ทุกท่าน
ใครได้ยินเสียง แจ้งมาได้นะครับ
คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน
อะไรนะ
นั่งคุกเข่าประ
และหลายท่าน
ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณพระ
เดี๋ยวเราจะพาชม นะครับ ความสุขเด้อเอ้ยตอนนี้น่าจะเป็นเวลาใกล้นอนแล้วเนาะ <laughs> ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ อ่าเอ้ย
วันนี้
อันนี้คือญาติโยมมารอใส่บาตรร้อนเขาก็ทนนะครับตากแดดแดดออกเปรี้ยงๆเลยตอนนี้นะครับ
ตามที่เรา รู้ ในความ จริงก็คือการ
ที่มีพระคุณต่อพวกเราทุกท่านอย่างสูงสุดนะครับ
เห็นนะแป๊บนึง
ขนบธรรมเนียม
ร้อนมากตอนนี้ <laughs> โอเค เจอกันใหม่เนาะขอบคุณมากเด้อเอ้ยวอนขอบคุณคุณคอนสวรรค์นะครับแล้วก็ทุกท่าน ที่ อันนี้ซุ้มนะครับเป็นซุ้มหิน เครือออกเปียกเบิดเลยพี่น้อง <laughs> ยังไม่ได้นอนนะบ่าวยังไม่ได้นอนสองวันสองคืนแล้ว หน้าตา นะครับ
ในโอกาสนี้นะครับขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์ได้เมตตานะครับแต่
สบายดีเด้อดูนะ ให้ดูสดๆไปเลยนะครับ
ถวายไทยธรรมชุดสุดท้ายแล้วนะครับ
เป็นพระปรางนะครับ
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าพวกเราทุกท่าน
วันนี้
เย็น
ทินังเปตานังอุปกัปปติ
ด้านหลังก็มีเจดีย์เก่าๆ นะครับ
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ
ทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อนี่พระสงฆ์ประมาณ หนึ่งพันรูปนะครับหนึ่งพันรูปหนึ่งพันองค์ เข้าไปไม่ถึงนะครับเพราะว่า ศรัทธาเยอะมาก อ๋อได้ยินไม่ชัด นู่นพระปรางนะครับแต่มันย้อนแสงไปหน่อย
ครับ
นะครับ
กราบ กราบ
เห็นไหมที่ที่ที่ โอเคเห็นไหม เป็นดู โอเค ตรงนู้นก็จะมีพระสงฆ์นะครับเยอะมาก
ภาพทั้งภาพนิ่งแล้วก็ใช้โดรนถ่ายมุมสูง
โอเคนะครับ
อนุญาตเก็บภาพเพื่อ
บ่าวบ้านนาพาเพลินยืนขนาดใหญ่อยู่นะ นะครับ อันนั้นเป็นเจดีย์นะครับแต่มันมองอาจจะไม่เห็นชัดนะครับ
คุณขอเรียนเชิญค่ะ
พาชมชมชม
ครับจุดนี้ก็เป็น
นี้จะส่งผลให้ท่าน
พระสงฆ์จำนวนหนึ่งพันสองร้อยรูปนะครับเอ้ประมาณ
ไปจากจุดแล้วนี้จากไป
หนึ่งพันรูปนะครับ
และพ้นจากภัย
เยอะมากเห็นไหมนู่น
ต่าง ตลอดปีและก็ต่อไป
อันนี้ก็เป็นเจดีย์
ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
พระปรางเห็นไหมนู่นที่เราผ่านมาเมื่อกี้
ขอ
เห็นไหมมีศรัทธาญาติโยมมารอใส่บาตรเยอะมากอันนี้อยู่ด้านในนะอยู่ด้านนอกอีกจำนวนมากนะครับอยู่
โอกาส พระเถรานุเถระ เจริญพรกับพุทธบริษัทสิ่งที่
นะครับพระสงฆ์ที่นิมนต์มาวันนี้นะครับ
มีครั้งเดียว ที่เราได้ร่วมบารมีอันยิ่งใหญ่นี้
มีล้อมรอบเลยนะพระสงฆ์
ขอให้ทุกท่าน
วอนเอพิวมณีปกรณ์ด้วยนะครับให้มีความสุขมากๆและรวมทั้งทุกท่านนะครับให้มีความสุขกายสบายใจนะครับ เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายรอใส่บาตร
หลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด รับรู้รับทราบ อุปเปปุเรนตุสังกปา
เยอะไหมพระสงฆ์เยอะมาก
จันโท ปนาลโสยะถามณิโช
พระสงฆ์ประมาณหนึ่งพัน
ติ
ก็มีบ่าวบ้านนาแล้วก็คณะดอกบัวกลางน้ำนำโดยคุณรุ่งชัยนะครับได้มา
ทินังเปตานังอุปกัปปติ
ด้านหลังก็มีเจดีย์เก่าๆ นะครับ
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุ
เพื่อนที่อยู่ทาง ยู เอส เอ เป็นไงบ้างนะครับได้เห็นภาพและเสียงชัดเจนไหม การก็รู้ว่าอายุเท่าไหร่สูงมากเลย น่าจะเกือบประมาณเป็นเกือบร้อยเมตรนะ อยู่ด้านหลังก็จะมีเจดีย์นะครับ
ขอ
เห็นไหมมีศรัทธาญาติโยมมารอใส่บาตรเยอะมากอันนี้อยู่ด้านในนะอยู่ด้านนอกอีกจำนวนมากนะครับอยู่
โอกาส พระเถรานุเถระ เจริญพรกับพุทธบริ
พี่วอนเป็นไงบ้างอยู่ ยู เอส เอ เห็นภาพและเสียงผมชัดไหม
เป็นต้นเป็นประธานนี้
เห็นไหม
จงมีความเจริญงอกงามในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นสถานที่ พระสงฆ์อยู่ล้อมรอบนะครับทุกท่านเห็นไหมพระสงฆ์ก็ล้อม
คือมีความเจริญ
พี่วอนเป็นไงบ้างอยู่ ยู เอส เอ เห็นภาพและเสียงผมชัดไหมสมบัติสมัยเก่านะ ทุบทำลายก็มีนะครับเห็นไหมข้างขวาขององค์พระถูกทำลายนะครับ ลงช่องของผม ใช่
ยกถาและให้พรเป็นลำดับสืบไปขอกราบอาราธนาครับ
ขออนุโมทนานะครับพี่วอนนะครับที่ว่าวันเกิดวันนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ให้มีความสุขหลายๆเด้อเอ่ยวอน นะครับ มาศรัทธาญาติโยมมาใส่บาตรเยอะมากพระสงฆ์อยู่ด้านหลังนะครับ พระสงฆ์ก็ประมาณหนึ่งพันรูปอันนี้เป็นบริเวณอะไรสักอย่างสมัยนั้นนะครับทำพิธี อันนี้เป็นพระปลาพระอีกนะ
ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ยานพาหนะ
การก็รู้ว่าอายุเท่าไหร่สูงมากเลย น่าจะเกือบประมาณเป็นเกือบร้อยเมตรนะ อยู่ด้านหลังก็จะมีเจดีย์นะครับ เป็นการชม พระสงฆ์ที่ออกรับบิณฑบาตวันนี้ประมาณภาพจำเป็น
สิ่งเป็นมงคลนี้ไว้ในใจของท่าน
มีล้อมรอบเลยนะพระสงฆ์
และก็เชื่อมั่นว่า
นู้นอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ
ความดีของท่าน
ประมาณหนึ่ง ออกจากนี้ก็จะไปเชียงใหม่ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งนะห้อมล้อมไปด้วยเสาหินทั้งนั้นเลยเป็นแท่งเป็นแท่งเลย ทางที่เราเห็นนั้นอายุ
อุปถัมภ์ นะคะ
แปดร้อยปีนะครับ
ใน แต่ละ งานกิจกรรมงานบุญในวันนี้ค่ะ
เป็นมรดกโลกนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือภาพสดๆแสลงยอดพระปราง นะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นรูป ครบแปดร้อยปี